ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆครับ มื้อนี้ก็วันที่ อ่าสิบห้ากุมภาเนาะครับพศหกสิบห้า มื้อนี้ก็อ่า มีกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่ม จักสิแม่นกล่องสุ่มรึกล่องอิหยังนะครับ เพิ่นส่งมาให้เนาะครับก็ใหญ่แหน่จักหน่อยอยู่ อ่าใหญ่แหน่จักหน่อยครับ เนี่ยครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว ผมสิแกะ แกะให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นกล่องอิหยัง <coughs> อ่าเดี๋ยว สักครู่ครับ อ่า มาแล้วครับพี่น้อง ข้างในนะครับ อ่า เป็นอ่า บ่แม่นกล่องสุ่มดอกครับเป็นกล่องเพนียด ฮะกล่องเพนียด ข้างหัวอยู่พี้ครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งพี่น้อง สักครู่ เพิ่นก็ส่งไปรษณีย์มาครับ ส่งไปรษณีย์มา ก็แพ็กค่อนข้างที่สิโอเคครับ สองชั้น อืม แพ็กบักอย่างหนาเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกทางพี้ครับ อืมมาแล้วครับมาแล้ว เพนียดนกเขาใหญ่ครับ นะ เรามาเบิ่งอ่า โครงสร้างเนาะพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ เอ่อคันฟาดนี่เป็นการลานเด้อพี่น้องคันฟาดเป็นการลานครับ คันฟาดการลานครับ อ่าระบบ ระบบกลไกนี่เป็นแบบอ่าค้อนหักนะครับ อ่าค้อนหักกลาง นี่นะครับค้อนหักกลาง คันเวลาเราใส่ขึ้นก็สิอยู่ประมาณนี้ครับค้อน เวลานกเหยียบลงครับ นะนี่ครับเป็นระบบค้อนหัก ผมสั่งเพิ่นเป็นค้อนหัก กะ เจ้านี้เพิ่นเฮ็ดได้หลายแบบอยู่ครับหลายแบบหลายทรงหลาย สไตล์ครับ มีทั้งอ่าซานตรง ซานหัก สองซานครับเป็นเถน นะ เพิ่นเฮ็ดได้หลายแบบ นี่นะครับงานรายละเอียดงานก็ประมาณนี้ กะ นะตามที่ผมประเมินเบิ่งนะครับ อ่ะประเมินเบิ่งกับ ราคา กะ ถือว่า สมดุลกันอยู่ครับพี่น้องอ่ะสมดุลกันอยู่ ของแกะออกมาก็บ่มีหยังเสียหายครับ ก็บ่มีหยังเสียหายแต่ว่าไอ้ โตอันนี้ก็ สีเพนียดก็บ่ถี่บ่ห่างครับบ่ถี่บ่ห่างข้างล่างนี่ก็เป็นหวายเด้อครับแต่ว่าไอ้ตรงอกนี่ครับ อกนี่ก็เป็นไม้อ่า ไม้สักครับ อกไม้สัก นี่นะครับประมาณนี้ล่ะ <coughs> สีกะสีธรรมชาติครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมสิขึ้นกลไกให้เบิ่งครับขึ้นกลไกให้เบิ่ง อ่ะกลไก ก็ถือว่าบ่ อ่อนบ่แข็งแรงครับนะบ่อ่อนบ่แข็งแรงเวลาเราขึ้นเราก็ อ่าเวลาเราขึ้นนะครับเรารูดรูดอันนี้ลงมาก่อนี่ นี่นะครับ อยากได้กอเลิกกอ อ่ะ หนากอบางก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ ข้างหน้าก็สิอยู่ ประมาณนี้ครับค้อน นี่นะครับ ก็ผมมักแบบสไตล์ ประมาณนี้แหละครับ เพนียดมักสไตล์ประมาณนี้เพราะว่าไอ้ โตกรงนะครับ โตลูกเพนียดนี่ ให้มันสูงๆแหน่จักหน่อยครับเวลาเราแซมใบไม้ เวลาเราแซมใบไม้มันจั่งสิเก็บอ่าคันฟาดได้ดีครับนี่ครับจั่งสิเก็บคันฟาดได้ดี นะ นกต่อเราก็สิเล่นได้ ดีครับ หางบ่หัก อ่า เวลานกเหยียบนะครับ เวลานกเหยียบ อ่า เหยียบนี่ก็ลั่นครับ เหยียบกลางนี่ก็ลั่น เหยียบพี่ครับ อ่า เหยียบนี่ก็ลั่นก็ถือว่านิ่มอยู่ครับ กลไกนิ่มดีอยู่ ประตูนะครับ อ่า ประตูเป็นเปิดข้างครับ ประตูเปิดข้าง ครับประมาณนี้พี่น้อง อ๋อ เป็นล็อก อ่า เป็นล็อกอันนี้เลยครับนี่ เพิ่นเฮ็ดล็อกให้เลย เวลาเราสิรูดขึ้นครับนี่ครับ อ่า เราสิกดๆลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็เปิดขึ้นเลย เนี่ย เวลารูดลงมาก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นล็อกในโต เปิดขึ้นมันก็สิ มันติดครับนี่ มันติดมันก็เปิดบ่ได้ นี่ครับ เวลาเรารูดขึ้นเราก็คม อ่ะ คม สีคมๆลงครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ เรื่องของ อ่า ลวดลายข้างในครับ ก็เป็นลวดลายธรรมดาครับพี่น้อง อกก็เป็นลวดลายธรรมดาครับ กะผมเบิ่งรายละเอียดกะพอได้อยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ สมกับราคาอยู่ อ่า ราคาใบนี้ก็อยู่ อ่า พันต้นๆครับพี่น้อง อยู่พันต้นๆ อ่า ครับผม สวยอยู่ ค้อนก็น่าสิเป็น อ่า ไม้ตะโกครับพี่น้อง ไม้ตะโก ตะโกดำ ครับ ประมาณนี้ล่ะ เอ่อ ด้ายสานนี่ก็น่าจะเป็นด้ายประมาณ อ่า ประมาณลังสี่ครับ <coughs> ด้ายลังสี่นะครับ ตาข่าย <coughs> ตาข่ายบ่ งานบ่ตึงแรงครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ผมมาเปิดกล่องแล้วก็รีวิวครับ เพนียดให้เบิ่ง อ่ะ บ่มีหยังหลายดอกครับ พอดีเพิ่นส่งของมาให้ อ่ะ ให้เบิ่งตัวเต็ม ตัวเต็มทางหน้าก็ประมาณนี้ครับ ทางหน้าก็ประมาณนี้ อ่ากับผมสำหรับคลิปนี้กะ มักกะไลค์ครับ ถูกใจกะแชร์นะครับอ่าสำหรับค่ายเฮากะ มื้อนี้กะหลังจากที่ส่งของให้ลูกค้าแล้วครับส่งคืนไก่ให้ลูกค้าแล้วกะ พอดีของ เพนียดมาฮอดครับก็เลย แกะให้พี่น้องเบิ่งครับอ่าแกะให้พี่น้องเบิ่ง กะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ออกต่อนกเขากะ นกมันเซาหาวแล้วครับพี่น้องมันอยากเข้าฝูงแล้วเข้าหมู่เข้าฝูงแล้ว ก็รออีกประมาณช่วง อ่าเมษาพู้นครับ จั่งสิได้ ลองเทสเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ เพราะว่าถ้าเพิ่นอ่า เกี่ยวข้าวนาปังครับ เกี่ยวข้าวนาปังซะก่อนนกจั่งสิกลับมาหาวอีก อ่าครับผมสำหรับ มื้อนี้ก็ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเรานำ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ